โปเกมอนยังไงบ้างครับ
ตอนนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นถ้าเข้ามาจับในสวนทวีชลนะคะจะมีโปรโมชั่นส่วนลดสำหรับอาหาร เป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาติอาหารกลางวันเนี่ยค่ะจะมีวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ ของแต่ละเดือนค่ะแล้วก็อันที่สองก็จะเป็นส่วนลดสำหรับการเข้าชมสวน
อืม
การเช่าจักรยานแล้วก็สามารถนำไปเป็นส่วนลดในการซื้อกาแฟตรงด้านหน้าค่ะทางเข้าสวนได้ ของศาลาพักใจอะค่ะ
ครับแล้วที่ทวีชลเราเนี่ยเราเตรียม โปเกมอนลักษณะหรือว่าสถานที่ของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ สถานที่ของเราเหรอคะส่วนใหญ่ที่คิดว่าจัดโปรโมชันนี้นะคะ ของเราจะปลอดภัยกว่า ทางข้างนอกเพราะว่าเนื่องด้วยว่าทางเข้าสวนเนี่ยเราไม่อนุญาตให้นำรถใดๆเข้ามาได้นอกจากจะเช่าจักรยาน หรือ จะมีในส่วนของรถรางให้นั่งฟรีค่ะ
อืม
อันนี้ค่อนข้างที่จะปลอดภัยกว่าข้างนอกถ้าไปเดินแถวถนนหรือว่าอะไรอาจจะเกิดอันตรายได้
ครับ อืม ขอคำแนะนำในการสำหรับผู้ที่จะชื่นชอบกับโปเกมอนเนี่ยมีคำแนะนำกับสำหรับเด็กๆหรือเยาวชนยังไงบ้างครับ
อยากให้เล่นแบบมีสติอะค่ะ ไม่ใช่ว่า ยังไงอะสื่อ Social Media หรือว่าเทคโนโลยีอย่างเงี้ยสมัยเนี้ยมันเข้ามาเร็วเกินไปบางทีก็อาจจะไปวิ่งตามกระแสหรือว่าไปยังไงอะไปเห่อไปคลั่งหรือว่า ไปตามจนเกินไปอะค่ะแล้วก็จนลืมว่า รอบข้างมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยเหมือนที่เดินๆกันไปแล้วโดนรถชน หรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์ล่าสุดก็มีข่าวว่ามีมอเตอร์ไซค์ขี่มาแล้วก็ถือข้างหนึ่งแล้วก็ทำโทรศัพท์ตกพื้น <chuckles> อย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็เบรกกะทันหันอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบ ไม่ได้ทำให้แค่ตัวเองอะเดือดร้อนหรือว่าบาดเจ็บคนเดียวอาจจะทำให้คนอื่นอะที่อยู่ใกล้ๆเราที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย บาดเจ็บ
อืม
ไปด้วย
ครับขอเชิญชวนชาวเชียงใหม่ที่ชื่นชอบโปเกมอนเนี่ย หน่อยครับ
อ๋อ คือ อยากให้เข้ามาที่สวนทวีชลกันเยอะๆอะค่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีจุด PokéStop เยอะเท่าไรแต่ว่าช่วงนี้ก็มีแอบๆปล่อยซากุระบ้างในเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะให้ลูกค้าเข้ามาลองจับโปเกมอนแปลกๆในนี้ได้ส่วนใหญ่ในนี้ก็จะเป็น พืชแล้วก็ มีสวนน้ำ แล้วก็มีสวนสัตว์เล็กอะค่ะ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยแต่ละจุดเนี่ย ทางโปเกมอนน่ะเขาจะทำเป็นข้อมูลเอาไว้ว่า ถ้าเป็น มีพืชเยอะๆ ก็จะมีเป็นพวก สัตว์เพศพืช เยอะอาจจะมีหนอนหรือว่าเป็นนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้ามีเป็นสระน้ำกว้างๆก็จะเป็นโปเกมอนประเภทน้ำ หรือว่าตรงแหล่งเพาะปลูกเพราะว่าเราจะมีตัวที่ปลูกพืชด้านในเป็นเพาะพันธุ์พืชด้านในก็จะเป็นพวกโปเกมอนไฟบ้าง อย่างนี้